ไปหาร้านน้องแมนค่ะ ได้ของ สวัสดีนะครับ ร้อนน้ำตัวนี้ เดี๋ยวค่อยกลับมานะ โอ้ สวัสดีนะครับผม Khaopun Story นะครับ ในร้าน ร้านน้องต้นนะครับน้องต้น ร้านคุณต้นแล้วกัน
ตอนนี้อยากได้
วินเทจนะครับ เฟรมสวยๆนะครับ โอ้ชิมนุหกร้อยร่องนะสวัสดีนะครับ
ตัวนั้นขายอยู่พันสี่ครับ
ดูรายละเอียดนะครับ สวย
ยางใหม่นะพี่ไม่ยางเก่า มาจากญี่ปุ่นนะฮะ
อันนั้นเป็นหลักอานแบบ
ไม่เกี่ยว
Dura Ace นะ Dura Ace
ไม่มีถ้วย
จาน สโตกสเต็มนะทุ่งกล้วยคอนะครับผม มีครบทุกอย่างนะครับ มาที่นี่ก็ จะได้ของสวยๆนะ
ขาเป็นเจนหนึ่ง
อันนั้นโชว์
ส่วนเก้าสปีด
ของอะไรครับ ไม่มีครับ หลักอานเจนหนึ่ง
สวยๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะแอบกระซิบสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่ก็เจนหนึ่งนะพี่
อันนี้ผมก็มีเขาใส่ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่เน้นในตัวเลย ผมว่ามันดีไซน์สวยดี
ต้นมาดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ไอตัวนี้มีบานเลยผม ผมซื้อเอ่อคนอิตาลีอ่ะ เป็นอะไรตัวนี้เต็มเลย
มันมีของเป็นโคนอ่ะ
บันดงบันไดกระตุงกระติกน้ำนะครับ เยอะแยะอ่า
แต่ตัวนี้มันมาพร้อมมือเบรก
โอ้นี่เอามายั่วน้ำลาย ว่าจะหยุดหยุดนะเนี่ยมันเต็มบ้านเลยว่าจะหยุดหยุด
สี่ร้อยนะสี่ร้อย
มันต้องมีแหวนตัวนึงเพื่อที่จะกดตัวนี้ ต้องมีแหวน
ไม่ดังเนาะ โอ้ตั้งไว้สองห้า
จะต้องมีแหวน ก็เดี๋ยว รอบหน้าค่อยมาดูก็ได้ครับ มันจะมีแหวนรองตรงนี้มา ถ้าถ้าตัวนี้ไอ อะไรครบมันอยู่ร้อยห้าสิบ
ยางยังสวย
มันจะมีแหวนมา
โอ้ยังครับ
เพราะว่ามันเป็นตัว
ไปทีไรก็รั่วทุกทีรถของหลวงกลับทุกที
งั้นก็งั้นก็ไม่ต้องเอา
ถ้าไปมันก็ต้องไปหาไอ้กรอบ
งั้นก็ต้องไปหายาง
ผมตัวยางครับผมไม่ครบเลย
ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะ อันนี้ต้นนะครับ อันนี้เป็นแบบสีสวยนะครับ ชอบวินทงวินเทจภูเขานะแล้วก็จัดได้นะครับ
ใช่ที่
คนละตู้ที่ประกอบให้
อ๋ออ่า
ที่ว่าหาเฟือง
ยัง หาไม่ได้เลยแคมแพ็คสิบ
สิบใช่ไหม
ใช่
ว่าล้อซิโลโก้ที่มันมาเป็นโม่ชิมาโน่
อ่า
แล้วเฟืองเป็นร้อยห้า
อ่า
ผมก็ไม่รู้
อันพับมีไหม บันไดพับ บันไดพับมีไหมบันไดพับไม่มีครับ ไอตัวไอโมชิโมไอโมชิโมโน่ซิโลโก้อันนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเป็นโมชิโมโน่มันต้องใส่เป็นเฟืองชิโมโน่ให้ ถ้าถ้าเป็นโมชิโมโน่มามันต้องใส่เป็นเฟืองของชิโมโน่
ใช่เพราะว่ามันเป็นเฟืองชิมาโน่วันที่พี่ประกอบไปอ่ะล้ออ่ะนะมันไม่ได้เป็นดุมอ่ะไอโม่อ่ะล้ออ่ะดุมอ่ะไม่ได้เป็นดุมแคมแบ็ค
ครับ
ไอ้ล้อซิโลโก้นะ
เพราะว่า
เป็นดุมหนึ่งร้อยห้า
ตัวล้อตัวนี้มันจะมีทั้งโม่ โม่ชิแล้วก็โม่แคม
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ไอชุดไอชุดปั่นที่ผมซื้อไปอ่ะ
อ่า
มันมีเฟืองมาให้ไหมที่พี่
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่ามันมาในรถคันเดียวกันแล้วมันเป็นเซตนั้นเลย
อันนั้นอันนั้นเป็นเฟืองร้อยห้า
อ่า
รถผมอ่ะ
ใช่ คือมันมาอยู่ในรถคันมันมาประกอบมาในรถคันเดียวกัน
ต่อให้น้ำมึงมา
ที่ที่ผมระเบิดมา เพราะว่าเจ้าของเดิม
สนใจสนใจก็
เขาก็เลยต้อง
โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เพราะสินค้า เยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับ
แต่รถผมที่ประกอบไปให้
ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังจาก Khaopun Story นะครับ ไปแล้วครับเจอแล้วครับ